สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ เช้านี้จะพาเพื่อนๆมาชม ทุเรียนนะครับ ซึ่งก็ปลูกใหม่ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ดูแลนะครับ ทุเรียน ทำอย่างไรให้ขึ้นได้ดีนะครับรากแตกเยอะนะครับ มาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ วิธีดูแล ให้ได้โตแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ในการปลูกนะครับให้สร้างเนินดินนะครับ สร้างหรือว่าที่เรียกว่าสร้างโคกนะครับ ขึ้นมานะครับไม่ต้องสูงเยอะนะครับไม่ต้องสูงเยอะ อันดับที่สองก็ ระบบน้ำครับติดตั้งระบบน้ำให้เรียบร้อย อันดับสามในการปลูกนะครับเพื่อนๆครับ ในการปลูก นี่เป็นในแบบของลุงบุญนะครับเป็นแบบบ้านๆ การปลูกทุเรียนให้โต เร็วและก็ขึ้นสวยแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ วิธีทำก็ ไม่ยากครับ เมื่อเพื่อนๆสร้างโคก ขึ้นมาเรียบร้อยติดตั้งระบบน้ำเรียบร้อย อ่าอันดับต่อไปในการปลูกครับเพื่อนเพื่อนมีทุเรียนมาหนึ่งต้น ก็ให้ดูรากขดนะครับ ดูรากขด ตอนที่เปิด ถุงออกนะครับ ในการปลูกนะครับเพื่อนๆไม่ต้องขุดหลุมบนโคกนะครับไม่ต้องขุดหลุมลงไปนะครับ อันนี้ปลูกมาก็หลายเดือนแล้วนะครับประมาณสองเดือน นี่ประมาณสองเดือนได้ สองถึงสามเดือน ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเมื่อ แกะถุงออกมาดูรากขด ถ้ามีก็ตัดออก ให้วางลงลงลงบนโคกเลยนะครับ ให้เอาทุเรียนที่ แกะถุงออกวางบนโคกนะครับ ให้นำดินมาปิดนะครับแนะนำให้แนะนำให้เอาดินมาปิดนะครับไม่ต้องขุดหลุมลงไปนะครับ ต้นนี้ปลูก ลุงบุญไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับ ตอนปลูกก็ เอา ต้นทุเรียนนะครับวางลงบนโคก แล้วก็นำดินมาปกปิดข้างๆนะครับ นี่เป็นการปลูกทุเรียนที่ ถูกต้องนะครับจะทำให้ทุเรียนโตแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบในแนวทางของลุงบุญนะครับ หากเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะขุดหลุมแต่ในแนวของลุงบุญนะครับ ไม่ต้องขุดหลุมนะครับ เพราะว่าที่ลุงบุญเคยทำคลิปให้เพื่อนได้ดูตอนขุดหลุมนะครับ ไม่โตนะครับ ก็เลยได้พัฒนาการ เห็นแล้วนะครับว่าต้นที่ขุดหลุมกับไม่ขุดอย่างไหนโตกว่ากันนะครับ ต้นที่ขุดเขาจะไม่โตนะครับเพราะว่าอาจจะมีน้ำคึง ด้านล่าง รากก็จะไม่แตกนะครับ ลุงบุญเลย มาทำการปลูกใหม่โดยการ อ่า วางไว้บน โคกบนเนินนะครับแล้วก็เอาดินมาปิดนะครับ ก็มีคลิปที่ทำให้เพื่อนๆได้ ดูแล้วนะครับวิธีการปลูกนะครับต้นนี้ ก็ได้ปลูกผ่านมาสองเดือนแล้วนะครับ ดูดิครับต่อยอด สวยงามมากนะครับ การดูแลก็ เมื่อระบบน้ำ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ ห้ามถากหญ้าโดยเด็ดขาดนะครับที่โคนต้นนะครับ ห้ามถากหญ้าโดยเด็ดขาดห้ามฉีดยาพ่นฆ่าหญ้า และก็ ห้ามตัดหญ้า บริเวณโคนต้นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็คงจะ คิดว่าถ้าหญ้าเขาขึ้น ถ้าหญ้าขึ้นมาจะทำอย่างไร มีวิธีนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือให้ถอนนะครับ หมั่นดูนะครับนี่ครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่ครับให้ถอนตั้งแต่เล็กๆนะครับให้ถอนตั้งแต่เล็กๆอ่าเมื่อเรา รักที่จะปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆครับเรารักเราชอบที่จะปลูกทุเรียน ก็ต้องหมั่นดูแลเขานะครับให้ถอนหญ้าตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ ให้หมั่นเอาใจใส่เนี่ยครับหญ้าเล็กๆแบบนี้ครับให้ถอนตั้งแต่เล็กๆเลย เรา ให้เวลาเขา สักนิดนะครับ มันเอาใจใส่ถอนตั้งแต่เล็กๆหญ้าก็จะเตียน นี่คือการดูแลหญ้า อ่าเมื่อถอนเสร็จนะครับ ทุกครั้ง ตอนที่เราให้ปุ๋ยนะครับให้เน้น น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ แล้วก็น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มารวมๆกันนะครับไม่ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ เอามาลดบริเวณรอบทรงพุ่มนะครับห่างประมาณสัก ห้าสิบเซน เนี่ยครับจากต้นมานะครับ สักหนึ่งฟุตหรือว่าห้าสิบเซนเอามาลด ลาดให้กับเขานะครับ ทำไมต้องลดห่างๆต้นนะครับหนึ่งป้องกันโคนเน่า สองนะครับเราต้องการให้รากเขาออกมานะครับต้องการให้รากเขาแตกเยอะออกมา เมื่อรากออกมานะครับทุเรียนก็จะ ต่อยอดขึ้นมาทันทีนะครับ รากเดินยอดก็เดินนะครับ นี่คือ อการดูแลทุเรียนเล็กนะครับ ดูดิครับของลุงบุญ รากออกเยอะมากนะครับนี่ครับเพื่อนๆคงเห็นนะครับนี่เป็นรากทุเรียนทางนั้นนะครับ เป็นรากทุเรียนทางนั้นนะครับ นี่ครับ แตกออกมาเยอะมากนะครับ เพราะว่า ได้น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ จำพวก หัวปลาหัวกุ้งที่เพื่อนๆมาหมักเอาไว้นะครับ หากเพื่อนๆไม่มีก็ใช้กะปินะครับใช้กะปิละลายน้ำ ใช้กะปิสักประมาณสัก หัวแม่โป้งนะครับหัวแม่โป้งละลายน้ำ ผสมสักสิบห้าลิตรยี่สิบลิตรก็มาลด ห่างต้นนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับ ทุเรียนเล็กแบบนี้นะครับส่วนปุ๋ยก็ ให้ใช้ ปุ๋ย ต้นไม้เล็กก็เน้นสูตร สิบหกแปดสี่นะครับสิบหกแปดสี่ ผสมกับ ปุ๋ยยูเรียนะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ใช้แค่หยิบมือนะครับใช้ไม่เยอะนะครับ มาโปรยไว้รอบๆส่งพุ่มเช่นเดียวกันครับห่างประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับให้เสร็จก็รดน้ำเลยนะครับ ทุเรียนก็จะ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่ครับ การดูแลทุเรียนนะครับ เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆครับ ต้องทำร่มเฮานะครับให้กับเขาตอนที่เราปลูกเล็กๆนะครับ ของบุญก็นี่ครับ มีต้นกล้วยนะครับอยู่รอบนะครับมีต้นกล้วยอยู่รอบ ทุเรียนเขาไม่โดนแสงเลยก็ไม่ได้นะครับ ไม่โดนแสงเลยก็ไม่ได้โดนเยอะก็ไม่ดี นี่เป็นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ จะโตได้แบบนี้ก็ ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ เพื่อนๆก็ ต้องเฝ้าระวัง ดูแล เรื่องหญ้ากันสักนิดนะครับ ดูแลเรื่องหญ้ากันสักนิด ดูแลเรื่อง การเร่งรากนะครับ บุญก็แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับวิธีการปลูกก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าขุดหลุมโดยเด็ดขาดนะครับให้ปลูกแบบ วาง ต้นลงบนโคกแล้วก็เอาดินมา กลบนะครับ ลุงบุญเคยผ่านการปลูกแบบนี้มาแล้วนะครับแต่ก็เป็นในแนวของลุงบุญนะครับ เป็นแบบในแนวของลุงบุญ ที่ทำให้เพื่อนๆได้ชม นะครับที่เคยขุดหลุมนะครับเคยมีนะครับแต่ไม่ขึ้นนะครับก็ต้องมารื้อพื้นกันใหม่นะครับ อ่าก็นี่ครับต้นนี้ครับเดี๋ยวลุงบุญจะให้เพื่อนได้ดูนะครับ นี่ครับ ระบบน้ำเรียบร้อยครับ ต้นนี้ครับแต่ก่อนไม่ขึ้นเลยนะครับลุงบุญเคยขุดหลุมนะครับ เคยทำคลิปเพื่อนๆย้อนกลับไปดูนะครับ ลุงบุญขุดหลุม ใช้ขี้เถ้าเตาถ่าน ใส่ลงไปนะครับ ไม่ขึ้นเพราะว่า ตอนขุดหลุมลงไปเนี่ยน้ำก็จะ ลงมาขึงขังอยู่แม้ว่าจะปลูก โคนต้นลอยขึ้นมา แต่ก็โตช้าเลยมาลื้อใหม่นะครับลุงบุญลื้อขึ้นมาใหม่แต่ไม่ได้ทำคลิปเพื่อนๆได้ชม ลื้อใหม่ปิดใหม่แล้วก็มาวางบนเนินนะครับแล้วก็เอาดินมากลบ นี่ครับต่อยอดแบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้ถอนหญ้านะครับ นี่ก็ รู้สึกว่าจะ ลุกไปนิดนะครับ ต้องมาถอนนะครับ ต้องถอนหญ้าแต่เล็กๆเดี๋ยวก็จะต้องเข้ามาถอนนะครับ นี่ครับเป็นการดูแลทุเรียนเล็กนะครับ ขึ้นสวยนะครับ ขึ้นสวยมากนะครับ นี่ครับพามาชมอีกต้นนะครับ นี่ครับก็ต้องถอนถอนหมดนะครับหญ้าก็ขึ้นสวยๆมากนะครับ ก็ปลูกไว้ก็สามสิบกว่าต้น โน่นครับอีกต้นนะครับ อีกต้น นะครับก็ถอนหญ้าแล้วด้วยนะครับ ถอนหญ้าแล้วด้วยก็ขึ้นสวยแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นการดูแล ทุเรียนเล็กนะครับ ดูแลทุเรียนเล็ก ก็ ขึ้นเขียวยอดเดินดีแบบนี้ก็เพราะ น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพและก็น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อนๆไม่มีก็ใช้น้ำกะปินะครับ กะปิตักเสาเท่าหัวแม่โป้งละลายน้ำลด บริเวณรอบๆใช้ปุ๋ยสูตรจุบกแปดซีนะครับ นั่นก็คือเป็นปุ๋ยที่ใช้ ใส่ให้กับยางพาราเล็กนะครับ ผสมด้วย ปุ๋ยยูเรียครับสี่บกศูนย์ศูนย์ห้ามเด็ดขาดคือ ปุ๋ยคอกครับ ห้ามลองก้นหลุม ห้ามใส่ปุ๋ยคอก แต่ ถ้าจะใส่ก็ต้อง หมักให้เขาย่อยสลายจนแน่ใจจริงๆนะครับ จึงมาใส่ได้ เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนที่ยังไม่ ย่อยสลายก็ อาจจะมี ปลวกนะครับตัวปลวกขึ้นมากินรากได้หรือว่าไม่ก็ ปุ๋ยคอกก็ย่อยย่อยสลายนะเกิดความร้อนทำให้เกิดการเน่าเปื่อยของรากได้นะครับ นี่คือเป็นการดูแลทุเรียนที่ยังเล็กนะครับ ก็ปลูกใหม่ก็หลายต้นอยู่นะครับโน่นครับส่วนต้นโตนะครับ นี่ต้นที่โตแล้วนะครับ นี่ต้นที่โตแล้วนะครับ ก็ นำมาปลูกแซมลงไปอีกนะครับ นำมาปลูกแซมลงไปอีก ส่วนต้นโตนะครับ ส่วนต้นโต หญ้านะครับเดี๋ยวลุงบุญจะทำคลิปให้ดูนะครับว่า เราจะ ทำอย่างไรเมื่อหญ้า ขึ้นในตอนที่ต้นโตๆแบบนี้นะครับ ลุงบุญจะแนะ วิธีการดูแลให้นะครับเพื่อจะไม่ให้มีผลกระทบต่อทุเรียนนะครับ วันนี้ จะมา แนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการปลูกเกี่ยวกับการดูแลทุเรียนเล็กนะครับ ทำอย่างไรได้โต หามแล้วก็สวยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยอดเดินดีใบแข็งแรง ไร้โรคนะครับ รากแตกเยอะ ก็ แนะนำเพื่อนๆไว้ เท่านี้ก่อนนะครับ ก็คิดว่า คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พาเพื่อนๆมาแนะนำเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับ เน้นทุเรียนเล็กนะครับเน้นทุเรียนเล็ก ขุดหลุม ทำเนินดิน ปลูกอย่างไรนะครับโดยไม่ขุดหลุมแล้วก็การดูแลต่างๆใส่ปุ๋ยต่างๆก็อยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนครับว่า งดงามสวย ต่อยอดดีรากเดินดี นะครับก็เพื่อนๆก็หากมีความคิดอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ